นี่นะครับพี่เจมส์จับดูลูก เป็นสายฝักบัวที่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นยางเนาะเมื่อเทียบกับ สายโลหะที่ซ่อนสายยางเล็กๆจิ๋วๆไว้ข้างในนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อสิ่งที่ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเรามักจะเข้าใจกันผิดๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ สายฝักบัวหรือสายน้ำดีเนาะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ ผมเคยขายอะไรพวกนี้มาเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับ จะมาแชร์ให้ผู้ชมได้ชมกัน อันเนี้ยเซตเนี้ยนะครับ เป็นเซตฝักบัวที่ซื้อมา ผมไม่ได้เลือกเองหรอกก็อย่างที่เกริ่นไปนั่นแหละคนแก่ที่บ้านนะครับ เขาอยากได้รุ่นนี้ด้วยเหตุผลที่ ผมก็ได้ยินมาบ่อยๆ ก็คือ ตัวนี้มันเป็นโลหะ มันทนมันแข็งแรงกว่านะครับ อันนี้คือความเชื่อของเขานะ เดี๋ยววันนี้จะมาเอาให้ดู ว่าไอ้ที่บอกว่าทนทนเพราะเป็นสายโลหะนะ ข้างในนี้ มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลย นี่คือสายตัวเดิมนะครับ ที่ มีการชำรุดนะ ก็เลยถือโอกาสนี้ แกะด้านในให้ผู้ชมได้ชมนะครับ ผู้ชมพี่เจมส์ซูมดูเลย นี่คือสิ่งที่เข้าใจกันผิดมาตลอดนะครับ ว่า สายข้างนอกเป็นโลหะ จะทนทานแข็งแรงกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว โหยผู้ชม ยิ่งสายเป็นโลหะแบบนี้แหละนะครับ ด้านในเนี่ย สายยางเป็นไงเจมส์ ใหญ่ไหมลูก <laughs> พี่เจมส์จับดูลูก เนี่ยมันเหมือนสายยางไอ้ สายลมออกซิเจนเลยไหม
ครับ
มัน <laughs> นี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่เป็นสายน้ำดีสายฝักบัวนั่นแหละผู้ชม เป็นสายฝักบัวที่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นยางเนาะดูผู้ชมดูขนาดนะครับ เมื่อเทียบกับ สายโลหะที่ซ่อนสายยางเล็กๆจิ๋วๆไว้ข้างในนะครับ ผู้ชมดูเลย เปรียบเทียบดูเลยผู้ชม เนี่ยฮะ อันไหนมันจะโฟน้ำได้ดีกว่ากันล่ะผู้ชม แต่สายพวกนี้มันก็มีข้อดีเพิ่มเติมนะ ก็คือไอ้ตัวโลหะที่เขาหุ้มไว้เนี่ย มันก็ save ในเรื่องของสายพับได้นะครับ มันจะพับไม่ได้เห็นไหม ครับ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ชมเลือกสายที่เป็นอ่ะ ผู้ชมเลือกสายยางที่มันไม่ได้อ่อนเกินไปอ่ะ มันก็ไม่พับอยู่ดีแหละผู้ชม หลังจากที่ได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเนี้ย สายใหม่ ที่ซื้อมานะครับ อันนี้ซื้อมาเพราะที่เลือกแบบนี้เพราะว่าก็เพื่อความสบายใจบางทีเรารู้อยู่กับใจแหละ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราคุณตาคุณยายเราเขาสบายใจแบบนั้น การที่เรายอมทำตามเขา มันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรมากมายนะครับ ถ้าจะตามใจเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ มันทนทานด้วยนะโดยเราดูตรงไหน อันดับหนึ่งเลยผู้ชม ไอ้ส่วนที่พังมันไม่ใช่สายนี้หรอกผู้ชมมันไม่ได้ด้านสายด้านในนี้หรอกนอกจากผู้ชมจะไปบิดไปอะไรมันแบบพิเรนพิเรนอ่ะเนาะมันไม่พังหรอกนะครับส่วนที่พังกันคือตรงนี้ผู้ชม นะครับตรงนี้ เขาเอ่นว่าไดละเจมอันนี้เขาเอ่นว่า จุดเชื่อมต่อจุดเชื่อมต่อที่จะ เอาสายน้ำดีมาเชื่อมต่อ กับหัวฝักบัวเนี่ย จุดนี้ครับคือจุดที่พัง นะครับ วิธีการดูวิธีการเลือกซื้อก็คือผู้ชมเลือกซื้อที่1มันเป็นสแตนเลสตรงนี้นะครับ2จุดนี้ผู้ชม ดู ว่ามันเป็นสแตนเลสที่แข็งแรงทนทานแล้วก็หนา ดีหรือเปล่านะครับ บางเจ้าก็จะเป็นเหล็กชุบโครเมียมมาบางๆเนาะอันเนี้ย ถ้าเกิดดูไม่เป็นผู้ชมพยายามอ่านก็ได้ในนี้เขาจะมีบอกอยู่หรอกเกือบทุกยี่ห้อแหละนะครับอันนี้ผม ไม่ต้องไปโฟกัสที่ยี่ห้อนะผู้ชมนะผมก็ซื้อมาแบบถูกๆนั่นแหละไม่ถึง200นะครับ โฟกัสที่นะครับ เห็นไหมสแตนเลสผู้ชมเขามีระบุบอกนะครับว่า มันเป็นสแตนเลสนะครับ2ผู้ชมโฟกัสที่ ความยาวของสายครับ ผู้ชมเลือกความยาวของสายให้เพียงพอ กับการใช้งานของเรานะครับอย่างผมเนี่ยเลือก 1.5 เมตรมันพอกับการใช้งานมากกว่า 1.2 เมตร ง่ายๆแบบนี้หรือบางที่เอ้ยทำไมราคามันถูกผิดปกติวะแต่พอไปอ่านดูอ้าว1 เมตรสาย1 เมตรมันก็สั้นจุ๊ๆอะนะครับเวลาใช้งานมันก็ไม่สะดวกเนาะอีกจุดหนึ่งที่มักจะพังนะผู้ชมก็คือ ตรงนี้ครับ อ้าวทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้ดูหน้าตาพี่เจมส์ดูหน้าตาเหมือนโลหะไหมเหมือนสแตนเลสไหม
เหมือนอะ
ครับแต่มันคือ
พลาสติก
พลาสติกครับผู้ชมมันคือพลาสติกนะครับ คือจุดที่พังบ่อยเวลาเราติดตั้งสาย ฝักบัวไว้กับผนังนี้ใช่ไหมปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม นะครับอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วเวลาอันเนี้ยมันตกลงมาปุ๊บบางทีกระแทกกับพื้นบางทีกระแทกกับผนังตรงเนี้ยนะครับพังบ่อยหรือบางทีไม่ได้พังไม่ได้แตกหักแต่ว่า ไอ้รูเนี่ยฟังก์ชันมันเยอะแยะเกินไปรูมันถี่เกินไปมันละเอียดเกินไป ไอ้สิ่งสกปรก ที่มันมากับน้ำเนี่ยมันเล็ดลอดมาได้มันก็จะมาอุดตันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตันกันไปเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ผู้ชมโฟกัสกันมากกว่าโอ้โหสายเป็นโลหะสายเป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทานกว่ามันไม่ใช่เลยนะอันนั้นคือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ อ่ะเห็นด้วยตาแล้วนะผู้ชมนะเห็นด้วยตาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรหรอกผู้ชมผมไม่ได้ขายของนะอันนี้ ผมแค่หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะผู้ชมนะถ้าเกิดผู้ชมชอบคลิปอะไรบ้านๆแบบนี้อุตส่าห์หลงกดเข้ามาดูยังไงก็ กดไลค์จึงนึงนะผู้ชมเด้อ